ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ SOMA Travel นะคะจะพาทุกคนนะคะไปรีวิวโรงแรมกันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะเราพาทุกคนไปอยู่กันที่อนันตรารายันภูเก็ตรีสอร์ทอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมาอัปเดตนะคะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้ดูกันค่ะกับโซนใหม่ของอนันตรารายันนะคะว่าจากโซน reception ที่เป็นสไตล์เอ่อไทย contemporary นะคะเปลี่ยนเป็น beach club นะคะจะเป็นยังไงแล้วก็ในครั้งนี้นะคะเราพักกันที่ห้อง standard ของอนันตรารายันเลยค่ะนั่นก็คือห้องลายันสวีทนั่นเองนะคะว่าความสวยงามนะคะจะดีงามและแตกต่างกับเอ่อห้อง pool suite ที่เราไปครั้งก่อนยังไงนะคะคอยติดตามชมกันในคลิปนี้นะคะพลาดไม่ได้ค่ะ SOMA Travel
แต่แดนสวัสดีค่ะ ในส่วนของห้องนะคะที่เราพักกันในรอบนี้นะคะ ที่โรงแรมอนันตรารายันแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้อง standard นะคะ เป็นห้องขั้นแรกของที่โรงแรมนี้เลยก็คือลายันสวีทนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ เดินตามเนินหน้าผาของภูเขาอะนะคะ ก็ เป็นห้องที่สวยมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราไปพักกันที่เออเราได้อัปเกรดนะคะ ไปพักที่ห้องศาลาพูลวิลล่าที่เรารีวิวกันไปครั้งที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะโพสต์คลิปให้ข้างบนนะคะ ก็ ก็โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็แขกเต็มนะคะ ทางโรงแรมก็เลยแบบส่งนะคะกลับเรามานะคะเอ่อ booking ที่เรา book กันก็คือ book ครั้งนี้ก็เป็นเอ่อลายันสวีทปกตินะคะ ก็เป็นห้องที่โอเคนะคะกระทัดรัดนะคะ ก็ความกว้างนะคะก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ตารางเมตรนะคะ ทุกคนก็พื้นที่กว้างใช้ได้เลยนะคะ ตรงเข้ามาทางประตูทางเข้านี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของมินิบาร์ค่ะตรงนี้นะคะ ก็จะมีน้ำดื่มนะคะ ยี่ห้อคริสตัลนะคะ ไว้ให้เรานะคะเป็น complimentary นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องทำกาแฟค่ะ ที่มีกาแฟให้เลือกนะคะ ก็มีตั้งแต่ความเข้มข้นระดับ สิบ แปด แปด อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ตรงนี้เป็นกาน้ำร้อนค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมินิบาร์นะคะ ที่เรา เอ่อสามารถที่จะเลือกเอ่อดื่มได้นะคะ หยิบได้แต่ว่าตรงนี้ก็คือไปมีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโถ เหมือนเดิมเป็นโถน้ำแข็งนะคะ ที่เขามาเปลี่ยนให้เราทุกวันเลยทุกคนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อมินิบาร์นะคะ ที่เก็บแก้วนะคะ กาแฟนะคะ แล้วก็เอ่อที่เก็บชานะคะ ชาที่นี่เป็นของ ที ดับเบิลยู จี ค่ะทุกคนก็ถือว่าเลิศนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บแก้วไวน์นะคะ เก็บแก้วเบียร์เนาะเราก็สามารถที่จะใช้ได้เนาะบางทีเราไม่อยากที่จะซื้อของเอ่อเอ่อจ่ายมินิบาร์ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะซื้อเบียร์จากข้างนอก หรือว่าไวน์จากข้างนอกนะคะ มาไว้เพราะว่าที่นี่นะคะใส่ใจรายละเอียดมากก็คือมีตู้แช่ นะคะ ตู้แช่ที่เป็นเอ่อเครื่องดื่มปกติเนาะจะแช่เบียร์หรือแช่น้ำหรือว่าแช่นมอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่แช่ตู้แช่ปกติ และทางโรงแรมก็ยังมีตู้แช่ไวน์ทุกคน เราสามารถที่จะถ้าใครดื่มไวน์เราสามารถที่จะซื้อไวน์จากข้างนอกหรือว่าเอ่อ pick up ไวน์ในตู้แช่นี้ได้นะคะ ก็ราคาก็จะบอกอยู่ตรงที่เมนูข้างบนเนาะทุกคน ก็เราก็มีตัวเลือกให้หลาย choice นะคะ ที่ดีที่สุดคือแก้วแชมเปญดูดิ มันแช่อยู่ข้างในคือเลิศมากนะคะ ก็ทำให้แบบเนาะที่นี่เป็นเมืองร้อนเนาะแล้วก็แช่แก้วไว้ข้างในตู้แช่ไวน์เนาะโอเคค่ะ ตรงข้างๆกับมินิบาร์นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet ค่ะทุกคนที่ไว้เก็บเสื้อผ้านะคะ และก็มีเซฟนะคะ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อชุดนะคะอาบน้ำเนาะชุดอาบน้ำนะคะ แล้วก็ส่วนในส่วนของ laundry bag นะคะ แล้วก็เป็นของไดร์นะคะทุกคนตรงนี้นะคะก็คือมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็มีทั้งเอ่อรองเท้าชายหาดแล้วก็รองเท้า slipper นะคะไว้ใส่ในห้องเนาะซึ่งทางโรงแรมก็มีประตูปิดนะคะ เอาไว้เพื่อแบบว่าบางทีเราแบบของรกอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถปิดไว้ได้นะคะ ซึ่งเป็นแยกส่วนกับห้องนะคะทำให้ดูแบบว่าห้องไม่รกเนาะก็ถือว่าโอเคใส่ใจรายละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ decoration นะคะ แล้วก็มีธูปนะคะเขาเรียกว่าธูปอโรมาเนาะก็คือเหมือนกับว่าแบบถ้าเราอยากมี feel แบบว่าสไตล์สปาอโรมา relax แล้วก็จุดธูปตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโปรโมทนะคะวิลล่าค่ะ Resident นะคะ แล้วก็อวาน่าฮิลนะคะเลิศมาก ตรงข้ามกับมินิบาร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะไว้ให้เอ่อใช้นะคะเผื่อเผื่อว่าจะเขียนอะไรทำงานนะคะ เป็นโต๊ะหน้าคอมนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็นั่งทำงานไปหรือว่าคุยธุรกิจไปหรือว่าเออนั่งแบบอ่านหนังสือก็ได้นะคะ หรือว่าทำอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะทำแล้วก็สามารถที่จะดูวิวนะคะ ตรงหน้าห้องเออตรงตรงตรงระเบียงนะคะถือว่าเลิศจริงๆค่ะทุกคน ในส่วนของข้างๆห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะที่มีประตูนะคะ ที่เป็นประตูไม้สวยงามมากนะคะ คือปิดนะคะเลื่อนกั้นส่วนสามารถกั้นส่วนระหว่างห้องน้ำกับห้องนอนอุ้ยตายละ <laughs> ก็คือกั้นระหว่างเอ่อห้องน้ำนะคะกับห้องนอนเนาะเอาไว้ตรงนี้ก็สวยงามนะคะ มีเอ่ออ่างล้างหน้านะคะสองสองฝั่งเนาะก็จะเป็นของคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงนะคะ และตรงนี้ค่ะที่เป็นไฮไลท์ของห้องลายันสวีทเลยก็คือ ตรงนี้ค่ะทุกคนอ่างค่ะ เป็นอ่างจากุซซี่บาร์นะคะ ที่สามารถมองเห็นวิวแบบว่าที่สวยงามของเกาะตรงข้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวลากูนนะคะ ที่ตรง เอ่อต้นหาดของหาดลายันตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบคือ signature ของห้องเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือมีวิวที่สวยกว่าเอ่อ room เอ่อ room type อื่นเลยนะคะทุกคน ตรงเข้ามาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของสุขภัณฑ์นะคะนี่ก็คือจะใช้ประตูนะคะที่แชร์กันนะคะ ทุกคน ประตูที่แชร์กันระหว่างห้องสุขภัณฑ์เนาะห้องโถส้วมกับห้อง shower นะคะ shower ก็ปกติค่ะก็จะมีทั้ง hand shower แล้วก็ rain shower นะคะทุกคน ถือว่าห้อง shower ห้องใหญ่มาก ถ้าใครแบบว่า แบบอยากอาบน้ำแบบแบบเป็น rain shower แล้วก็นั่งแบบว่าขัดตัวเอยนั่ง relax นะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้จะบอกว่าที่อนันตราล่ะ คือแชมพูกับ body wash คือหอมมาก หอมแบบกลิ่นแบบออกยูคาลิปตัสอะไรอย่างเงี้ยโลชั่นคือหอมมากทุกคน คือหอมแบบประมาณว่าแบบ jasmine ผสมกับยูคาลิปตัสนะคะ คือเลิศมาก โอเคค่ะ มาถึงหัวใจหลักของห้องนะคะ ก็คือเตียงนอนอันนุ่มๆของเราค่ะทุกคน นี่ค่ะ เลิศมากประทับใจทุกทุกโรงแรมของอนันตราเลยนะคะ เพราะว่าในในความเป็นจริงแล้วคือเราคือไปไปพักที่อนันตราเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอนันตราโอมานเนาะอนันตราไม้ขาว อนันตราสยามที่กรุงเทพ แล้วก็อนันตราลายันที่เรามาบ่อยมาก เรามาเป็นครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วนะคะ รอบนี้ก็ถือว่าเตียงนอนนะคะเป็นสิ่งสำคัญของเอ่อโรงแรมเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งนุ่มมากทุกคนแบบใหญ่ยักษ์นะคะ สามารถกลิ้งได้แบบว่าเลิศนะคะ ตรงเข้ามาปลายเตียงนอนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซฟาเนาะเราสามารถที่จะนั่งอ่านหนังสือชิลๆหรือว่าจะนั่งทานข้าวก็ได้เนาะถ้าเราสั่ง room service มาเราก็นั่งตรงนี้ แล้วดูสิคะทุกคนวิววิวคือหลักล้านนะคะทุกคน เลิศมากวิวคือสวยมากนะคะ ห้องนี้ที่ไฮไลท์เลยก็คือวิวค่ะทุกคนถามว่าชอบไหมคือชอบนะคือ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 จากศาลามันก็ดีอย่างหนึ่งว่าที่เป็น private เนาะแต่บางทีเราก็อยากเห็นวิวสวยๆเนาะเรากลับมาแล้วแบบรู้สึกว่าพอเรามานั่งปุ๊บอะแล้วพอเราเห็นเห็นวิวสวยๆแล้วเราเรารู้สึกว่ามันได้ emotion ที่แบบมันได้ feel feel ที่แบบว่า relax อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนทุกคนคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ทุกคนคะที่ขาดไม่ได้คือวิวหลักพันล้านของเรานะคะทุกคนตรงนี้เลยค่ะดูสิคะเลิศมาก เป็นวิวที่แบบคือหาไม่ได้ทุกคน คือตรงนี้นะคะ คือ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 ห้องเอ่อลายันสวีทคือแบบว่า ยังไงก็คือแบบหาไม่ได้เพราะว่าถ้าเราอยู่ข้างล่างอ่ะถ้าเราอยู่ที่วิลล่าข้างล่างที่ที่ beach เราก็ได้ไม่ได้วิวอย่างนี้นะคะก็คือตรงนี้คือแบบว่านะคะดูสิคะแล้วก็ตรงนี้ มุมตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ ไว้ให้เผื่อว่าเราอยากสั่งเอ่ออาหารค่ำนะคะ มา enjoy ตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนแบบดูพระอาทิตย์เอ่อ โทษทีค่ะ ดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ คือ sunset นะคะ หรือว่า sunrise นะคะ เราสามารถที่จะมาดื่มกาแฟตรงนี้นะคะเอ่อจิบชา หรือว่าจะมาทานดินเนอร์ตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคน เลิศ และส่วนตรงนี้นะคะก็จะมี desk นะคะ ก็สามารถมานั่งอ่านหนังสือหรือ relax ตรงนี้อีกมุมนึงก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้าเนาะ ในส่วนของทีวีที่นี่ก็คือใหญ่มากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ ที่ดีก็คือมีกล่องใส่ทีวีด้วยทุกคน ดูสิ เอ้ย มี โทษทีค่ะ มีกล่องใส่รีโมทค่ะทุกคน คือเลิศมาก ดูสิคะ คือใส่ใจรายละเอียดเนาะ คือแบบดูไม่รกดีนะคะ แล้วก็ที่ใส่ใจอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่อนันตรารายันมีให้แขกนะคะ ก็คือ Apple ที วี ทุกคน เราสามารถที่จะดูหนังหรือว่าโหลดคลิป หรือว่าจะดูภาพยนตร์ หรือว่าจะดูคลิปอะไรนะคะ เราก็สามารถที่จะ connect จาก iPhone นะคะ ไปสู่ Apple Apple ที วี ได้เลยนะคะทุกคน น่าจะอยู่ในไหนวะ อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อยู่ อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ก็ ถือว่า ใส่ใจรายละเอียดมากนะคะ และนี่นะคะก็คือห้องเอ่อรายันสวีท นะคะรายันสวีทนะคะ ซึ่งเป็นห้อง เอ่อเริ่มต้นของที่โรงแรมอนันตรารายันเลยค่ะทุกคน ก็ถือว่าเล็กกระทัดรัด แล้วก็มีความ relax นะคะ มีความเป็น signature ที่ มีวิวหลักล้านนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อ activity zone นะคะ ซึ่งเป็นโซนใหม่ของอนันตรารายันค่ะทุกคน ก็คือเป็นโซนเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ แล้วก็เป็นโซนสระว่ายน้ำนะคะที่ private มากนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสนะคะ outdoor ด้วยทุกคน และก็เป็น tennis court นะคะ เราก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้นะคะ เป็นโซนใหม่ค่ะทุกคน
จากโซนกิจกรรมกลางแจ้งเรามาดูในโซนของ beach club ใหม่นะคะที่เพิ่งเสร็จกันนะคะ ก็ใน beach club ที่นี่นะคะก็ชื่อว่า Beach นะคะทุกคนก็จะเสิร์ฟอาหารอิตาลีนะคะแล้วก็อาหารซีฟู้ดค่ะ ซึ่งนะคะตกแต่งสไตล์บาหลี contemporary นะคะกับมินิมอลนะก็ดูสบายตานะคะทุกคนแล้วก็relax นะคะแล้วก็เชื่อมโยงไปกับ สระว่ายน้ำนะคะกลางแจ้งอันใหญ่ที่ติดกับชายหาดเลยค่ะทุกคน จากสระว่ายน้ำที่ติดกับ beach นะคะ ก็จะเป็นเตียงอาบแดดนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อโต๊ะ garden นะคะ ก็สามารถมา relax นะคะ อาบแดดแล้วก็อ่านหนังสือนะคะ หรือว่าจะมาเดินเอ่อเล่นน้ำนะคะ ตรงสระตรงนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนคือชิลมากบอกว่าบรรยากาศนะคะ คือ private สุดๆค่ะทุกคนก็แต่ว่าชายหาดตรงหัวหาดตรงอนันตรารายันตรงนี้นะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคเลยค่ะทุกคน จาก beach club ด้านล่างนะคะ ทุกคนขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นห้องอาหารเช้าค่ะ อยากบอกว่าอาหารเช้าที่นี่นะคะ อร่อยมากแล้วก็ครบครันทุกชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น international นะคะ หรือว่าจะเป็นอาหารไทยนะคะ และก็ยังมีอาหาร local ของคนภูเก็ตนะคะ ก็คือภูเก็ตเอ่อ corner นะคะ ทุกคนมีหนำซ้ำค่ะทุกคนยังมี noodle ด้วยนะคะ noodle corner นะคะ ให้เราได้ชิมกันนะคือแบบครบครันมากและที่สำคัญนะคะ มีแชมเปญเสิร์ฟตอนเช้าใน breakfast ด้วยนะคะทุกคนผลไม้ก็ก็ดีงามมากส่วนต่อมาชั้นสามนะคะ ก็จะเป็น rooftop bar ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดียามเย็นค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เอ่อ rooftop bar ค่ะอนันตรารายันนะคะ เรามาดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ แล้วก็มาดื่มนะคะ ในช่วงเวลาเย็นๆแบบแบบนี้นะคะ คือแบบสุดมากวิวโรแมนติกมากเลยค่ะ ดูสิคะสวยงามมากนะคะ ท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าแบบสีส้ม ฟ้าแล้วก็แสดแบบสวยมากเลยค่ะ และนี่คือรายันสวีทอนันตรา รายันภูเก็ตรีสอร์ทค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับอัปเดตโซนใหม่ที่อนันตรารายันแล้วก็ห้องเอ่อรายันสวีทนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าติชมใดๆก็สามารถคอมเมนต์กันข้างล่างคลิปได้นะคะทุกคนยังไงก็ฝากติดตาม SOMA Travel ด้วยนะคะ ยังไงถ้าเราไปโรงแรมไหนในครั้งหน้านะคะ เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะ SOMA Travel